หน่อนึงครับ กอเดียว ถ้าพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้เข้ามาหากะเฮาก็สิได้หลายหน่อเด้ครับ เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ครับดินตรงนี้ครับ แต่เวลาเฮาโศกแล้วเฮาก็ถมให้เพิ่นคือเก่าครับ ขวดลงสิเลิกแหน่ที่ได้อ่อนๆมันครับ มันอ่อนเด้ครับ สับเลยครับพี่น้อง นะครับ เนี่ย หน่อไงครับพี่น้องผม นี่ ครับ
ปากกา นอนเห็นปะ
นี่ครับผม นี่ครับหน่อนึงครับ หน่อไม้ครับ หน่อบักใหญ่เลยครับพี่น้องผม หนามก็หลายหลาย ตัดบ่ถนัดปานใด ถืกหน่อง่ายก็ง่ายเด้ครับพี่น้อง ถืกหน่อยากก็ยากครับเพราะว่า มันมีหนามครับ หนามมันคมๆครับพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ ขึ้นมาพี่น้องเบิ่งแน่นี่ หน่อบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวมาฟังดิ โอ้ เบิ่งครับ เห็นบ่ นี่หน่อใหญ่ครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ หน่อนี้เอาได้บ่ โอ้ยบ่เอาดอกหน่อยโพด
ไป
นี่ครับหน่อนึงครับ นี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อันนี้หน่อไม้ลายครับ ก็หน่อไม้ป่าแหละครับแต่ว่าสายพันธุ์เพิ่น คนละชนิดครับมันออกลายครับ นี่ครับ ครับ หน่อไม้ครับผม เนี่ย เอาอีกหน่อนึงครับ ครับ กอหน่อไม้ บ้านผมมันสิออกเป็น ร่วมกันนะครับมันเป็นกอ เป็นหลายสิบหลายร้อยไร่เลยล่ะครับ เวลาเพิ่นเกิดเพิ่นก็สิเกิดหลายๆแบบนี้แหละครับ นี่หน่อนึงครับพี่น้อง หน่อไม้ไร่คือกันครับ นี่ หน่อบักใหญ่เลยครับเนี่ย นะครับ นะครับ หน่อไม้ไร่ครับ สนใจทักเฟซได้เด้อครับยศนาพรนาคาครับ อยากได้ไปแกงอยากได้ไปต้ม สั่งได้ครับ เดี๋ยวอีกฝั่งนึงก่อนครับพี่น้อง ผุนหน่อนึงครับเนี่ยเห็นไกลๆเพิ่น หน่อบักใหญ่เลยครับ สีเขียวครับพี่น้องครับ เนี่ยเห็นไกลๆเลยครับพี่น้อง คือลำเพิ่นนี่ เบิ่งบ่คักก็ว่ามันต้นเพิ่นเนาะครับ ว่ามันกอเพิ่น สีคล้ายๆกันบางหน่อก็สีเขียวบางหน่อก็สี ครีมสีขาวครับสีขาวก็คือหน่อน้องดินครับ อันนี้เพิ่นพร้อมสิขึ้นเหี่ยวแล้วครับ เนี่ยเอาไปเผาซุปพอดีเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ หน่อบักใหญ่ครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ครับอ่อนอุ้ยสวยแล้วครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับ อุ้ยตาอ่อนซ้อนครับพี่น้องครับ ถมไว้ครับพี่น้องเอาดินถมไว้ ครับหน่อนึง หน่อน้องดินครับอู้ขาวเลยครับพี่น้องครับ โอ้นี่ได้หน่อนึงครับสองหน่อ ปลากันมากก็มีสองหน่อครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาจนพูนเลยครับ ขอบคุณพี่น้องเลยเด้อฝากกดติดตามให้น้ำแน่ครับ เพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ ครับหน่อน้องดินครับพี่น้อง ขาวจนพูนเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ย เดี๋ยวไปเอาฟังผลกันครับ อันนี้นอฟังได้นี่ ได้บ่มันต้องหมุนเข้าไปฟังผลได้นี่
เอาหาทั้งหมด เอาให้
อ๋อนี่เดี๋ยว บ่หมุนเข้าไปก็ฟังนี่ละ นี่ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย ใครอยู่เสียมเพิ่นคมครับ นี่ครับ เนี่ย ครับ ขาวๆเลยครับพี่น้องครับนี่ ครับ โอ้ย พอแล้วก็ถมครับพี่น้องครับถม บ่อยห้าพื้นโคนครับ นี่ครับ ปล่อยแล้วครับนอนนึงเดี๋ยว มันอยู่ในครับ สู นอนนั่งดี นอนไงเด้พี่น้อง ง่ายเลยครับ เกือบบ่เห็น เกือบบ่คนเบิ่งครับพี่น้องผม ขี้ดินท่ามครับขี้ดิน ดินท่ามดินตมห้องครับแต่ว่ามันน้อยไง ขอบคุณพ่อปู่แม่ย่าเด้อครับ พูดน่ะ ให้พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเป็นไงเลยครับ อู้ ซ่อนครับพี่น้อง สะอ่อนครับ นี่ครับ น้องบักไง นี่ครับพี่น้องผม น้องบักไงเลยครับ น้องนั่งดินเมืองที่พี่น้อง กำบ่ห่มครับ บ่ห่มอีหลีครับพี่ปลายมัน ครับเดี๋ยวสิเบิ่งอีกก่อนมันเป็นดินพุ่นๆสวดๆครับ นี่ครับ หน่อไม้ครับ เดี๋ยวกองไว้ก่อนครับพี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อนครับ โอ้ย <laughs> หมดหาเอาครับ น้ำก็หลายหลายครับ โอ้ ฟังผุนนอกแบบไงเลยครับ เดี๋ยวบ่เบิ้ง เดี๋ยวเอาฟังอีกก่อนครับพี่น้องผม บ่ได้เอากล่องเข้ามาเด้อครับเพราะว่า น้ำหลายครับ พี่น้องอาจสิเบิ่งบ่ถนัดกะ ขออภัยพี่น้องเด้อครับ เพราะว่า ผมเอากล่องตั้งไว้อีกฝั่งหนึงครับ น้ำกระไรครับพี่น้องผม อดทนเอาเนาะครับเนาะ <laughs> อยากได้อู้ คุ้มคุ้มคุ้ม เนาะนี่ คุ้มแห้งครับพี่น้อง พี่ครับ นอกบักไงเลย ผมไปก่อน ผมไปเพิ่นเกิดอีกก่อน พี่น้องเพิ่นเนี่ยเบิ่งบ่คักครับเพิ่นก็บ่เห็นครับ <laughs> หมานไผหมานมันคือว่าล่ะครับ เฮาเห็นเพิ่นก็บ่เห็นเฮาบ่เห็นเพิ่นก็เห็นจังซี่นะครับ เนี่ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ของเขี้ย ได้ซีนอครับก่อนนี่ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน โอ้ เนี่ยมันเกิดดิน ไต่ตอ ไปเบิ่งอีกกอไม้ครับ นี่ครับ สรุปผลงานมือนี้ครับ เต็มตาครับผม ถึงสองกระตาเลยครับ นี่ครับ นอบักไง เนี่ยนอน้องดินบักไงเลยครับพี่น้อง อุ้ยอันซ่อนอันซ่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามครับ ขอบคุณแห่งเอื้อแห่งใจจากพี่จากน้องนะครับ พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนทาง YouTube ครับ พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในเด้อครับ ช่องฮอยดินถิ่นอีสาน ทาง YouTube ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องเบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้ให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุคนครับ